วูดโบเคน
สวัสดีครับ
วูดโบเคน ไม้แตก
พบกับ
วูดโบเคนวูดโบเคน
Phongpisut Taekwondo อีกแล้ว วันนี้ พาคณะทีมงานนะ
ครับ
นักกีฬามา มาอะไรครับพี่ใหญ่
เยโดเผื่อช่วยโค้ช
มาเที่ยวครับผม
ที่ไหนฮะ
ที่พระธาตุพนมครับ
นี่วันนี้ให้พี่ใหญ่เป็นไกด์นะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันนะครับว่าเรามาเที่ยวที่พระธาตุพนมจะสนุกไหมแล้วก็ได้บุญ แล้วก็ได้ทำบุญเนาะวันนี้อ่าแล้วก็ทำบุญอย่างสุขใจนะครับ หลังจากที่เราเก็บตัวฝึกซ้อมเสร็จนะเราก็ถือโอกาสตรงนี้นะครับ เที่ยวเนาะ
มาแล้วพี่
ไม่ไม่
ไกลนะ
ไม่ใกล้ยังไงครับคุณผม
แนะนำ ถาม
รู้สึกมีอำนาจนะพี่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้เคยมาหรือยังครับ
ไม่เคยครับมานครพนมครั้งแรกครับเห็นแต่ในหนังสือเรียนครับ
เหรอสวยไหมครับ
สวยครับของจริงสวยกว่าในหนังสือเยอะครับ
เพื่อนมาเพื่อนเคยมาแล้วเหรอครับ
เคยมาแล้วครับ
เอาพูดอะไรเกี่ยวกับนครพนมหน่อยครับ
สวยครับ
สวย
อย่างเดียว คำเดียว
ทำไมหน้าตึงจังเลยครับ
ไม่เคยมาค่ะ
ไม่เคยมามาครั้งแรกไกลมาไกล นี่ก็จะเป็น ทีมทีมหญิงนะครับนี่ อันนี้ทีมหญิง
สสใกล้เป็นสสแล้วเราอ่ะ
สกายทำอะไรมาทำไมมาช้าจังเลย ทำอะไรมาได้ยินข่าวว่าเต้นอยู่ในรถ ซุ่มอยู่เหรอ
หลับครับ
รับโอเค
เข้าไปด้านในได้เลยนะคะ ไปกราบนมัสการองค์พระธาตุพนมก่อนเป็นอันดับแรก ให้ท่านเวียนครบสามรอบก่อนนะคะ ก่อนกล่าวคำนมัสการองค์พระธาตุพนมและขอพรใดๆจากองค์พระ
ไปเลย ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านข้างของวัดนะฮะก็เรากำลังจะเข้าไปดูสถานที่ข้างในนะครับก็ตอนนี้นักกีฬาของเราหลายคนก็ไปทำบุญใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับผม
บุญสักการะพระธาตุพนมนะครับแล้วก็บางคนก็ไปเดินรอบพระธาตุพนมนะครับไปเดินไหว้เนาะ
หาเดินบอก
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
หยกเงียบจังเลยครับ จิตใจยังอยู่กับคึมจังเมื่อเช้าอยู่ครับหรือว่าง่วงนอนที่ต้องตื่นตีห้าครับ
ก่อน
เป็นไงครับแคมป์ครั้งนี้น้องหยกว่ารู้สึกไงครับ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเลยเหรอธรรมดาแหละเราเป็นนักกีฬาน้องฟางเป็นไงครับ
สนุกค่ะ
แคมป์ สนุก
อยากปั่นจักรยานอีก
ปั่นจักรยานอีกเสียดายเมื่อเช้าพูดดูเวลาแล้วมันมันเวลาน้อยเกินไปนะครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหลังนะครับขององค์พระธาตุพนมนะครับก็ขนาดด้านหลังก็ยังสวยมากเลยนะครับที่ดูใกล้ๆนะครับสวยมากๆนะฮะเป็นไงครับโม่อิ่มบุญไหมครับวันนี้
ครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเหรอครับ
ครับ
เช้าอะไรครับ
เย็นเช้าครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์
เย็นเทียน เย็นเช้า เย็น
เอ้ยลิซ่าแบ็คพิงค์อุ้ยเฮ้ยอย่าลิซ่าลิสอลิสเฮ้ยอันนี้ก็ลิสลิซซี่
ที่ดวง สวัสดีครับ
อลิซาเบธ ฟอยเป็นไงครับทริปนี้ถ่ายรูปเหรอครับได้ครับผม
ยังไม่ถ่าย
Drop some money, drop the money, drop some money.
สวัสดีค่
ตอนนี้เราจะกำลังจะไปไหนครับ
แม่อยากพาหนูไปเดี๋ยวกลับมาเร็ว
ไปที่เอ่อเขาเรียกว่าพระธาตุเก่าครับ
ตอนที่ยังไม่บูรณะ
ใช่ครับ เอ่อ
แม่หายไปไหนวะหยก เออ ใช่แม่ หายไปหาอะไรกินแล้วเหรอแม่
นี่ครับ เดี๋ยวก็คำเดียวนะนั่นนั่นนั่น เพราะเนี่ยทำไมทำไมผมอยู่ไอ้นอร์เวย์ผมผมก็ได้นั่งแบบแบบนี้ครับ
เอ๊ะนอร์เวย์เลยเหรอ
พูดครับพูดครับที่จะพูดกับไอ้เนี่ย
ไปไปบ่มีเงินซื้อเพิ่นดอกครับ <laughs> อ่า อ่าตอนนี้เราไปดูพระธาตุ องค์เก่ากันนะครับ
นี่คือไม่เป็นไร
อ๋อเพราะว่ามันเข้าฝั่งนู้น
อันนี้โดนฟ้าผ่าอยู่ตรงนี้
ใช่
สวยไหมตรงนั้น
น้องกายก็เหมือนกันค่ะ น้องกายก็ชอบ
กายกายชอบสงครามโลก
ก็
มีการพังทลายลงมาด้วย
ก็เรื่อง ก็เรื่องสงครามโลกมือมืออบรมที่แรกกาย เออ
คอมมิวนิสต์
ผมผมผมรู้ครับผมรู้ครับ น้องกาย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปสถานีต่อไปนะครับผม
ที่ไหนฮะ
ที่พระธาตุเรนูครับ
โอเคก็เดี๋ยวรอรอติดตามนะฮะว่าที่พระธาตุเรนูจะเป็นยังไงนะครับ
ผม ครับ
ครับ